อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป สาธุสาธุสาธุ ก็ เจริญพรนะญาติโยมสาธุชน นะที่ฟังรายการ ไลฟ์สดก็ดีนะหลังจาก ไลฟ์สดจบไปย้อนดูนะก็ดีนะ วันนี้เป็นวันที่สิบเก้านะกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ วันหนึ่ง ที่เรา ชาวไทยเรา ใจจดใจจ่อนะ กับหลังการเลือกนายก นะมีหลายคนบอกว่าโอ้เลือกนายกเมืองไทยนี้ นะทำไมมันยากมันเย็นขนาดนั้น ไม่ได้พูดถึงการเมืองนะโยมนะพูดถึง กิเลสของคน วันนี้กิเลสของคนจะเยอะนะ ฉะนั้นเหมือนทุกครั้ง ที่โหวตครั้งแรกอาจารย์ก็พูดอยู่นะ เราไปตั้งความหวังไว้อย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ทุกข์แหละ อยากให้ได้ไม่ได้มันก็ทุกข์ไม่อยากให้ได้มันได้เขาก็ทุกข์อีก ฉะนั้นต้องวางจิตให้เป็นกลางๆว่าจิตเป็นอุเบกขา ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ที่เราอยากให้ได้กันก็เพื่อจะให้ประเทศไทยมันเดินต่อไปได้ ไม่ให้มันหยุดอยู่กับที่ คนทุกคนก็มีความสามารถเหมือนกันหมด ทุกพรรค จะมากจะน้อยแค่นั้นเอง นี่ก็ให้ทำใจนะ ในงานนะไอ้ตัวโลภะกับตัวโทสะ อยากให้ได้ อันนี้ก็เป็นลักษณะของโลภะ ก็ สิบสี่ล้านเสียงก็ส่วนมากก็อยากจะให้ได้ อันนี้ต้องระวังนะ ได้มันก็ดีแต่ถ้าไม่ได้เมื่อไหร่นะ ไอ้ตัวโลภะมันก็จะกลายเป็นโทสะ ความโกรธความเกลียด เกลียดคนที่เขาไม่ให้ โดยเหตุผลก็ส่วนตัวของเขาอันนั้นก็เป็นเหตุผลของเขา เราไปเกลียดคนนั้นรักคนนี้ มันก็เป็นทุกข์มองเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ถ้าคนปฏิบัติธรรมแล้วจะมองเห็นนะ ความทุกข์เกิดจากความรัก รักอะไรก็ทุกข์เพราะอันนั้นเกลียดอะไรก็ทุกข์เพราะอันนั้นนะ แล้วก็คนที่ไม่ชอบนะ ถ้าไม่ได้เป็น ก็ดีใจอีก นะทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ นะทั้งโลภะทั้งโทสะมันไม่ดีทั้งสองอย่างนะโยมนะ ฉะนั้นต้องมีสตินะ อย่าให้อกุศลเกิดในจิตของเรา นะ จนกระทั่งออกมาเป็น วจีกรรม นะกดไลค์กดแชร์เขียนโน่นเขียนนี่คอมเมนต์ นะออกมาทางวาจานะ ออกมาทางวาจาก็พูดกันเอง ในหมู่เพื่อนฝูง พูดไม่ได้พูดดีหรอกก็พูดติคนนั้นว่าคนนี้ นะเป็นวจีกรรมนะ พูดเท็จหนึ่งพูดส่อเสียดหนึ่งพูดคำหยาบหนึ่งพูดเพ้อเจ้อหนึ่ง เข้ามาในในหลักของการผิดนะอกุศลกรรมบทสิบ ไม่ได้พูดเท็จนะอาจจะเป็นพูดส่อเสียดพูดคำหยาบสบถออกมาเนี่ยเราจะได้เห็น คนที่เขา ออกรายการต่างๆเราจะเห็นท่าทางอะไรต่างๆเนาะ กิเลสทั้งนั้นนะให้เห็นกิเลสด้วยความเป็นกิเลสอย่าเห็นกิเลสด้วยความเป็นคน ปรารถนาอะไรก็ได้ปรารถนาไปแต่ว่าต้องวาง อยากได้แล้วก็วาง วางแล้วก็ดูท่าทาง อย่างว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ที่เหตุปัจจัยนะเหตุปัจจัยพร้อมเขาก็จะได้เป็นนายก เหตุปัจจัยไม่พร้อมเขาก็ยังไม่ได้เป็น เหตุปัจจัยนี้มันมีหลายอย่างนะ ตัวหนึ่งก็คือตัวกรรมนั่นเองเนาะ กรรมดีกรรมไม่ดีที่เราเคยทำไว้ในภพก่อนชาติก่อน นะก็ยังเป็นอุปสรรค ถึงว่าในชาตินี้จะดูว่าทำกรรมดีมาก คนรักมากแต่ว่ามันก็จะมีตัวหนึ่งที่มันเป็นกรรมที่โดนบันดาลให้ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของกรรมการวางใจก็จะวางได้ง่ายขึ้นนะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ดูได้ก็จะดีนะ ถ้าจะดูก็ไปดูโน่นตอนเย็นโน่น เขาเลิกกันแล้ว จบแล้วเราก็ค่อยดูนะการงานมีอะไรก็ทำไป ทำหน้าที่ของเราไปทำงานก็ทำไปไม่ใช่ทำงานเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็กดเดี๋ยวก็ติดตาม เดี๋ยวก็อ่านนั่นอ่านนี่นะแล้วก็ดูจิตของตัวเองดิถ้าทำอย่างนั้นนะ จิตของญาติโยมก็ฟุ้งไปตามนั้น แล้วก็กิเลสก็มีโอกาสเข้าโลภะบ้างโทสะบ้าง นะไปเห็นเห็นกิเลสก็เกิดนะเห็นภาพต่างๆเห็นท่าทางต่างๆของคนเขาเถียงกันอยู่ในสภา นะคนไหนที่เราชอบพูดดีเราก็ชอบใจโลภะก็เกิด นะคนไหนที่พูดไม่ดีขัดหูขัดตาว่าให้คนที่เรารักโทสะก็เกิด ก็กลายเป็นว่าสะสมโลภะกับโทสะตลอดทั้งวัน จนกระทั่งจบรายการอันนี้ต้องดูให้ดีนะ ฉะนั้นสิ่งไหนที่ดูแล้วทำให้เกิดกิเลสโลภะโทสะนะอย่าไปดู สิ่งไหนฟังแล้วทำให้เกิดกิเลสโลภะโทสะก็อย่าไปดูอย่าไปฟัง นะรักษาจิตของตัวเองนะคนที่รักษาตัวเองนะรักตัวเองนะ คนที่รักตัวเองนะเขาก็จะไม่จะไม่ปล่อยให้กิเลสพวกนี้เข้ามาย่ำยีตัวเอง นะก็จะเป็นวางกลางเป็นวางจิตเป็นอุเบกขา ถ้ากำลังเราไม่พอก็หนีหนีก็คือไม่ดูนั่นเองไม่ดูไม่ฟังไม่สนใจ ก็ไปฟังตอนสรุปนะ กิเลสมันก็จะเกิดน้อยไม่มากหรอก อาจจะไปดีใจทีหนึ่งถ้าเขาได้อาจจะไปเสียใจทีหนึ่งถ้าเขาไม่ได้ นะถ้าได้ไม่ได้ก็ดีนะอย่าไปทำกรรมต่อนะ ได้ก็อย่าไปทำกรรมต่อไปเยาะเย้ยไปพูดนั่นพูดนี่อีกนะ เมื่อไม่ได้ก็อย่าไปเสียใจนะกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนะการ การใช้ชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ก็จะไม่ทุกข์ นะความทุกข์เกิดเพราะว่าเราวางใจไม่เป็นถ้าเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิด นะว่าสิ่งที่เราปรารถนาจะต้องได้ตามนั้นนะอันนี้มันนอกเหนือจากที่เรา จะควบคุมได้ สรุปแล้วเหตุปัจจัยมีนะเขาก็ได้เหตุปัจจัยไม่มีเขาก็ไม่ได้อย่าให้ใจตัวเองเป็นทุกข์กับคนอื่นเขานะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ วันนี้ก็ เป็นเช้าปกติของการทำทำกิจวัตรของของครูบาอาจารย์นะ ฉะนั้นญาติโยมก็ต้องถามนะวันนี้ออกจากบ้านนะ ถ้าใครยังไม่เคยสมาทานศีลนะก็ลองสมาทานศีลห้าสักวันหนึ่งที่ ก่อนที่จะออกจากบ้านนะชำระศีลชำระจิตของตัวเอง การสมาทานศีลเนี่ยปกติเราก็จะเห็นในการที่ไปทำบุญต่างๆใช่ไหม จะฟังเทศน์เขาก็ให้รับศีลจะถวายสังฆทานเขาก็ให้รับศีล อันนี้ก็คือการชำระ ชำระชำระ กายชำระวาจาของเรา ก็คือล้างวาจาล้างใจของเราให้สะอาดนะเราก็ตั้งใจว่าวันนี้นะ เราจะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์วันนี้เราจะงดเว้นจากการลักทรัพย์วันนี้เราจะงดเว้นจากการประพฤติผิดลูกเมียคนอื่นเขา วันนี้เราจะงดเว้นจากการพูดเท็จวันนี้จะเรางดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย ให้ตั้งใจอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็ออกไปทำงานออกไปทำอะไรก็แล้วแต่ นะ ก็เป็นการ เราเรียกเป็นการตั้งใจที่ดี บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราไม่เคยทำเราก็ลองทำดู ชีวิตของเราก็จะดีขึ้น อันนี้ก็เป็นการรักษาศีล เป็นการสมาทานศีล มันก็ทำให้ เรามีความมั่นคง ในการที่จะรักษาศีล เพราะว่าเจตนาเนี่ยก็จะมีคำว่าเจตนาอยู่นะคือตั้งใจงดเว้น โดยการสมาทาน ถ้าไปเจอเหตุการณ์นั้นๆตั้งใจงดเว้นในขณะที่ประเหมาะ อย่างโยมผู้ชายไปเจอโยมผู้หญิงสวยๆอยากจะพูด จีบพูดอะไรก็แล้วแต่ พอเจออย่างนี้แล้วเราก็ไม่พูด เราก็ไม่ทำ อันนั้นก็คือไปเว้นต่อหน้า บางคนไม่ได้อธิษฐานอย่างนี้แต่ว่าพอเจอเหตุการณ์ต่อหน้าแล้วก็ไม่เอา ไปเห็น กระเป๋าเงินเนี่ยเขาวางไว้ เราอยากจะหยิบแต่เราก็ไม่หยิบ โดยกลัวจะผิดศีลอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเป็น เป็นศีลเฉพาะหน้าศีลต่อหน้าของตัวเอง นะเขาเรียกงดเว้นต่อหน้า ถ้างดเว้นสิ่งนั้นยังไม่เกิดแล้วเราก็ตั้งใจจะงดเว้นอันนี้ก็จะทำกันโดยทั่วไปนะ นั่นก็ฝากไว้เนาะเออบางคนถามว่าอาจารย์วันนี้มีอะไรจะให้โยมทำก็เนี่ยถ้ายังไม่ได้รักษาถ้ายังไม่ได้สมาทานศีลนะโยมนะลองสมาทานศีลห้าดู นะแล้วก็ตั้งใจนะแล้วก็ตอนเย็นก็ให้ตรวจศีลด้วยนะ ก่อนที่จะนอนก็ตรวจศีลนึกถึงว่าเออตั้งแต่ออกจากบ้านมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ละ เราได้ฆ่าสัตว์ไหมโดยเจตนาเราได้ลักทรัพย์ไหม เราได้พูดเท็จไหมเราได้ประพฤติผิดในกามนะ ไหมหรือว่าเราได้ดื่มสุราเมรัยไหม ถ้าเราไม่ได้ทำนะบางทีก็จะเกิดปิติขึ้นมาว่าเออเนี่ยเราได้รักษาศีลตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแล้วนะ นะการรักษาศีลก็มีอานิสงส์นะทำให้เราไม่มีเวรมีภัยเนี่ยวันนี้เราไม่ได้สร้างเวรสร้างภัยกับใครเลย จิตของเราก็บริสุทธิ์กายวาจาของเราก็บริสุทธิ์อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ทำให้เรามีความสุข ในการใช้ชีวิตในโอกาสต่อไป ต่อไปก็จะเห็นอานิสงส์ ต่อไปก็จะเห็นอานิสงส์ของการรักษาศีลเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นนะ อันนี้ก็ฝากไว้นะท่านญาติโยมวันนี้ไปทำบุญเออไปทำงานก็เหมือนเดิมนะ ก็ขอให้มีความสุขที่เกิดจากการทำงานรักษาจิตไว้อย่าให้โกรธอย่าให้โมโหอย่าให้อิจฉาริษยา ญาติโยมที่อยู่ที่บ้านไม่ได้ทำงานก็อย่าปล่อยชีวิตให้อยู่ว่างเปล่าๆนะ นะมีงานอะไรทำก็ทำที่บ้านนะเช็ดบ้านถูบ้านนะช่วยนั่นช่วยนี่ นะหรือไม่ก็ทำกรรมฐานนะทำปฏิบัติธรรม ตามรูปแบบก็ดีหรือว่าทำปฏิบัติธรรมนะในขณะที่เราทำการงานต่างๆก็ดีอ่านหนังสือธรรมะ ฟังธรรมะ อย่าไปอยู่เฉยๆนะถ้าอยู่เฉยๆก็ชีวิตของเราก็ผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเฉยๆไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ก็เลยว่าอยู่แบบนอนรอนอนรอความตาย นอนรอความแก่อยู่รอความแก่ความเจ็บความตายไม่มีประโยชน์หรอก นะฉะนั้นทำอะไรได้ก็ให้ทำนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไม่ไม่ต้องไปทำงานนะถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งของญาติโยม นะฉะนั้นจะเอาเวลาตรงนั้นแหละนะมาทำถ้ามีงานบ้านก็ทำงานบ้านไป ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์นะ อย่าไป อย่าไปดู ไลน์ดู เฟซบุ๊ก จมอยู่กับตรงนั้นนะดูให้น้อยไม่มีประโยชน์มากเท่าไหร่หรอกนะดูได้ไม่ใช่ไม่ให้ดู แต่ดูแบบมีประโยชน์ แล้วก็ดูให้น้อยแล้วก็เอาเวลาเหล่านั้นแหละมาทำกรรมฐานมาทำอะไรที่เป็นอริยทรัพย์ ที่จะนำติดตัวเราไปได้นะ เขาเรียกเอาปัญญาให้กับตัวเอง ปัญญาก็มีสามสามทางนะโยมเนาะ หนึ่งปัญญาที่เกิดจากการฟังปัญญาเกิดจากการอ่าน ฟังธรรมะ นะแล้วก็อ่านหนังสือธรรมะ นะธรรมะก็ดูสูงขึ้น ธรรมะครูบาอาจารย์ทั่วไปนะ หรือว่าสูงขึ้นไปกว่านั้นก็เป็นพุทธวจนะไปเลยเป็นพระไตรปิฎกไปเลย เอาพระไตรปิฎกมาอ่านหน้าสองหน้านะ ใบสองใบ หรือว่าสิบใบแล้วแต่ จะอ่านเรื่องไหนเราก็ดูสารบัญว่าชอบแบบไหนชอบเรื่องอะไรก็อ่านเลือกเอาตามที่เราอยากจะรู้ นะการฟังการอ่านนะนี่คือปัญญาอย่างหนึ่งแล้วก็คิดพิจารณาสังขารนะเรื่องราวต่างๆว่าเออร่างกายของเรานี่ไม่เที่ยงไม่เที่ยงยังไงเป็นทุกข์ยังไงเป็นอนัตตายังไงบังคับบัญชาไม่ได้ยังไงเนี่ยก็ พิจารณาได้นะโยมนะอยู่ที่บ้านนะ เนี่ยพวกนี้เป็นการเจริญธรรมอยู่แล้วนะจิตใจของเราจะน้อมไปที่กุศลมากขึ้น ไม่ใช่อยู่ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ภาวนานะอันนี้โดยตรงเลยนะ นะพองยุบมีดูพองยุบพองยุบไม่มีก็นั่งนอนทุกหนอมีลมหายใจก็ดูลมหายใจ ดูการเคลื่อนไหวการทำงานอะไรของเรานะพิจารณาธรรม อันนี้ไปดูจริงๆไม่ใช่คิดเอานะอันนี้ข้อที่สองเมื่อกี้นั้นคิดเอาพระจินตามยปัญญา คิดว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงนะคิดคิดว่า ร่างกายของเรานี้นะไม่มีอะไรมีแต่ธาตุสี่ นะแต่ถ้าปฏิบัติแล้วเราต้องกำหนดดูนะเดินก็ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอสังเกตดู ขณะยกเท้าเท้าหนักหรือเบาเนี่ยไปเห็นอาการของธาตุโดยตรงเลย อันนี้คือประสบการณ์ตรงเห็นตรงเขาเรียกภาวนา แต่ถ้าคิดเอาว่ายกเท้าขึ้นมันเบามันหนักอันนี้ก็เรียกว่าคิดเอายังไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่นะ ฉะนั้นฝากไว้นะไปทำงานก็นะให้ใช้ธรรมะอยู่ที่บ้านก็ให้ใช้ธรรมะ แล้วก็ทำคู่กันไปเนาะระหว่างทรัพย์ภายในกับทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกก็หาไว้กินในโลกนี้ทรัพย์ภายในก็เพื่อจะนำติดตัวเราไปแล้วก็ให้มีความสุขในปัจจุบันนี้เองทรัพย์ภายในนะ การนั่งสมาธิพอสมาธิมีกำลังแล้วก็จะมีความสุขอย่างหนึ่งที่ละเอียดกว่าความสุขทั่วไป นะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะ วันนี้ก็ขอขอให้ทุกท่านนะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย มนุษย์รักอมนุษย์รักเทวดารักษาใบหน้าผ่องใสจะเดินทางไปที่ไหนก็ให้ปลอดภัย อยู่ที่บ้านก็ให้มีความสุขนะกับการอยู่นะ ก็เรียกว่านะมีความสุขตามอัตภาพที่เราจะได้ พยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากปัจจุบันนี้สำคัญมากอย่าไม่คิดถึงอดีตไม่คิดถึงอนาคตอยู่กับปัจจุบันนี้แหละ ปัจจุบันของเราเนี่ยลมหายใจก็เนี่ยเป็นปัจจุบันของเราอาการพองยุบก็เป็นปัจจุบันของเรา ถ้าไม่มีอะไรก็ดูสองอย่างนี้ดูได้นะโยมนะ เอาละวันนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้เนาะไม่เอายาวนะนะประมาณสิบห้านาทีก็พอละนะให้ธรรมะเป็นฐาน